หน่วยที่ 19 ฤดูกาลน่ารู้ วันที่ 30 พฤศจิกายน สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ เราก็จะมาเจอในหน่วยฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปเชิญชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ฤดูร้อนนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าฤดูร้อนมีอากาศแบบไหนกันนะ เด็กๆลองทายสิคะว่าฤดูร้อนมีอากาศแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าฤดูร้อนมีอากาศแบบไหนค่ะ ฤดูร้อนเป็นฤดูที่มีอากาศร้อนมากที่สุดในปีนะคะ และเป็นฤดูที่มีกลางวันยาวนานกว่ากลางคืนค่ะ ฤดูร้อนในประเทศไทยนะคะเด็กๆ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะคะเด็กๆ รวมกันทั้งหมดเป็น3เดือนเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆก็จะอยู่กับอากาศร้อนเป็นเวลา3เดือนเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เด็กๆก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีประเพณีหนึ่งค่ะ ที่จะจัดกันทุกปีเลยค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าประเพณีอะไรเอ่ย คุ้นๆไหมคะ เด็กๆดูในรูปหน่อย เป็นประเพณีวันสงกรานต์นะคะเด็กๆ ในช่วงวันสงกรานต์นะคะ เด็กๆ คนก็จะออกมาเล่นน้ำเพื่อคลายความร้อนใช่ไหมคะ มาก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องชอบแน่เลย การไปเที่ยวทะเล หรือว่าการไปเล่นสวนน้ำต่างๆ ใช่ไหมคะ เพื่อคลายความร้อน เด็กๆก็จะได้ไปว่ายน้ำกับคุณพ่อคุณแม่สนุกสนานใช่ไหมคะ มีใครเคยไปทะเลบ้างเอ่ย โอ้โห เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ใครไปเล่นทะเล ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ฤดูร้อนเป็นฤดูที่มีอากาศอบอ้าว แล้วก็มีอากาศร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบาง ระบายอากาศได้ดี สวมใส่สบาย อย่างเช่น เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนกุด หรือว่าจะเป็นกางเกงขาสั้น เป็นกระโปรง แล้วก็รองเท้าแตะนะคะเด็กๆ เครื่องแต่งกายที่จำเป็นต้องใช้เวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ถ้าอากาศร้อนมากๆนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสวมหมวก หรือว่ากางร่มนะคะเด็กๆ หรืออาจจะมีแว่นตากันแดดด้วยนะคะ เด็กๆไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้นะคะ อาจจะทำให้สายตาของเด็กๆเสื่อมและเสียไปในที่สุดนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบบทเรียนแค่นี้ สวัสดีค่ะ